กลิ่นความเจริญวันนี้เรามาอยู่ที่กลางมหาสมุทรแอตแลนติก มาตรวจสอบเส้นทางของปลาแซลมอน อาหารจานโปรดของคนไทย จากต้นทางจนถึงโต๊ะอาหารของเรา เราเดินทางมาที่หมู่เกาะโลโฟเตนประเทศนอร์เวย์ ประเทศที่ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าของฟาร์มปลาที่ดีที่สุดในโลก
ข้างหลังนี่คืออภิมหาเรือนะครับที่มีปลาเนี่ยอยู่กว่าครึ่งล้านตัวนะครับเป็นปลาที่ถูกเลี้ยงดูอย่างดีนะครับเป็นปลาที่ฟิตที่สุดอยู่ในเรือหลังนี้ครับ
สถานที่ที่เรามาในวันนี้คือเรือโจสตีนอัลเบิร์ตฟาร์มปลาแซลมอนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ในภาษาอังกฤษคนที่นี่เนี่ยเขาจะเรียกเจ้าเรือลำนี้ว่า Farming Station นะครับ เพราะว่าสิ่งประดิษฐ์นี้เนี่ยมันมีองค์ประกอบที่มากกว่าเรือ
โอเค เราก็ได้ปีนบันได3ชั้นขึ้นมาบน เรือแล้วนะครับซึ่ง พอมาถึงบนเรือเนี่ยก็เพิ่มความปลอดภัยด้วยการสวมหมวกกันน็อกขึ้นไปอีกนะครับ เรือนี้เป็นแบบสุดยอดเรือนะ ใต้ล่างเนี่ยมีปลาอยู่เป็นแสนตัวเลยนะครับแต่เดี๋ยวพาไปดูกันต่อ ต้องบอกว่าเรือลำนี้เต็มไปด้วยแสนยานุภาพเต็มไปด้วยทรัพยากรมหาศาลนะครับอย่างเช่น รถไฟ รถเครนที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ความจริงเนี่ยนอร์เวย์เหนือมีรถไฟน้อยมากเพราะว่าเป็นพื้นที่หุบเขาครับสร้างรถไฟได้ยากแต่ว่าก็มีการเอารถไฟย้ายขึ้นมาตรงนี้รถไฟนี้เนี่ยหน้าที่หลักก็คือเอาไว้เป็นเครนนะครับคอยหยิบจับอุปกรณ์ต่างๆยามที่มีความจำเป็นในการเคลื่อนย้ายเรือครับ
การเลี้ยงปลาแซลมอนตั้งแต่ยังเป็นไข่สีส้มๆ ไปจนถึงปลาที่เราได้ทานกันถูกแบ่งออกเป็น 5 ระยะครับ ระยะที่ 1 เป็นระยะที่ไข่ปลาแซลมอนได้รับการผสมน้ำเชื้อใหม่ๆ ระยะที่ 2 คือตัวอ่อน หรือที่เรียกว่าฟราย จะใช้เวลาเลี้ยงประมาณ 1 ปี ระยะที่ 3 เรียกว่าลูกปลา เป็นปลาน้ำหนักประมาณ 150 กรัม ระยะที่ 4 คือแซลมอนที่โตเต็มวัย น้ำหนักมากกว่า 700 กรัมถึง 1 กิโลกรัมขึ้นไป และระยะที่ 5 คือระยะวางไข่ ก่อนที่ process ทั้งหมดจะวนลูปกลับไปที่ระยะที่ 1 จุดที่พามาดูตอนนี้คือระยะที่ 1 และระยะที่ 2 ครับ ช่วงผสมพันธุ์ไข่ จนถึงช่วงที่แซลมอนเป็นตัวอ่อนเนี่ย นอร์เวย์จะเลี้ยงแซลมอนอย่างใกล้ชิดที่ฟาร์มบนบก เพราะว่าเป็นช่วงที่แซลมอนถูกเลี้ยงในบ่อน้ำจืดขนาดใหญ่ โดยหลังจากที่ตัวอ่อนแซลมอนมีน้ำหนักประมาณ 150 กรัม ก็จะเข้าสู่ระยะที่ 3 ซึ่งในช่วงนี้เหล่าลูกปลาก็จะถูกย้ายมาเลี้ยงที่ traditional farm หรือว่าฟาร์มกลางทะเลแบบนี้ สาเหตุที่ต้องให้ลูกปลาแซลมอนมาอยู่ใน traditional farm เพราะว่าสภาพแวดล้อมในมหาสมุทรทั้งอุณหภูมิของน้ำรวมถึงสภาพอากาศต่างๆ มีโอกาสที่จะผันผวนสูง แต่ว่าในฟาร์มลักษณะนี้จะตั้งอยู่ในฟยอร์ดซึ่งเป็นอ่าวเล็กๆ มีภูเขาหน้าผาต่างๆ ช่วยป้องกันจากปัจจัยทางธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ traditional farm เลยเป็นเหมือนฟาร์มอนุบาลที่เตรียมความพร้อมให้กับลูกปลา ก่อนจะถูกย้ายออกไป Ocean Farm กลางทะเล ซึ่งมีสภาพแวดล้อมที่อาจจะเลวร้ายกว่า ปลาที่จะย้ายไป Ocean Farm ได้นั้น จะเป็นปลาที่มีน้ำหนักไม่น้อยกว่า 1 กิโลกรัม คือต้องมั่นใจแล้วว่า ตัวปลาเติบโตพอที่จะอยู่กับสภาพอากาศที่มีความเข้มข้นสูงได้
<sighs> เป็นไงบ้างครับ
อ่ะ ก็ ตื่นตาตื่นใจนะที่เนี่ย
อืม
มันใหญ่มากเลยอะ
อือฮึ
แล้วก็พอคิดว่าไอ้ที่เรายืนอยู่เนี่ยข้างใต้ในแต่ละกระชัง ซึ่งมันมี6กระชังใช่ไหมทั้งหมด
อือฮึ
ใน6กระชังในแต่ละกระชังมันมีประมาณ 300,000 ถึง 500,000 ตัว
อ่า
แล้วก็ทั้งหมดทั้ง6กระชังรวมกันประมาณน่าจะแบบเกือบเกือบ2 ล้านอะ
อ่าฮะ
เออ อย่างเยอะอะ
อืม
แล้วมันเป
อลังการมาก
็นบ่อที่แบบเหมือนขึ้นมหาลัยอะ
อือฮึ อืม
เออ ตอนเด็กๆอยู่ที่ปลา traditional ใช่ไหมที่เมื่อกี้เราไป
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ก็คือพอโตขึ้นมาได้ระดับหนึ่งก็ มา เพาะกล้ามที่นี่
ก็เป็นปลาแบบว่าโอลิมปิก
<laughs>
ถ้าเทียบเป็นนักบอลก็คือชนาธิป
ใช่ใช่ใช่
จะมาอยู่ที่ตรงนี้
เออ
ส่วนเอ็มก็ไปอยู่ไอ้ปลา traditional ตรงนั้น
แต่ว่ารายละเอียดการเลี้ยงแซลมอนทั้งใน traditional farm และ Ocean Farm ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการคัดแยกน้ำหนักกับดูสภาพแวดล้อมเท่านั้นครับ ฟาร์มปลานอร์เวย์เนี่ยเขายังใส่ใจทุกกระบวนการทุกความเป็นอยู่ของปลา อย่างเช่นการให้อาหารใน traditional farm ก็จะใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย
Right now I'm feeding the fish
อือฮึ
in a location
อือฮึ
not so far away from here.
อือฮึ
The temperature is 11 degrees,
อืม
and it's very good conditions for feeding.
อืม So your job is one try to make sure that all the fishes are fed equally.
Yes, we are trying to optimally feed them. Like they have to get full on every meal.
อือฮึ
That gives them the best living conditions in the further. So we're trying to gain weight, to use feed
อือฮึ
correctly, so we don't lose feed,
อือฮึ
because feed is very expensive,
อืม
and trying to make best comfort for the fish.
อืม And how far is this?
Atlantic salmon.
Like what we are seeing now, how far away in actual?
It's approximately 2-3 hours drive from Stokmarknes,
อือฮึ
from our center. It's
Wow.
out in the, we can go up here
อืมอืม
and have a look. We are in this area
อือฮึ
now, and we sit here feeding.
อือฮึ
So, but you can see on the map, we are feeding all this area. We have locations.
I see.
นอกจากนี้ Ocean Farm ที่เห็นนี้ก็จะต้องมีกล้องที่คอยจับตา สอดส่องความเป็นอยู่ของปลา คืออธิบายก่อนว่ามหาสมุทรนี้ มันจะคอยมีสัตว์ทะเลตัวเล็กตัวน้อย คอยมารังควานการใช้ชีวิตของแซลมอน อาจจะทำให้ปลาที่เลี้ยงไว้ป่วยเป็นโรคได้ ถ้ากล้องจับภาพได้ ก็จะทำการยิงเลเซอร์คอยจัดการทันที ที่เห็นนี่คือบรรดาเจ้าหน้าที่ที่แต่ละวัน จะคอยทำงานจัดการทั้งมอนิเตอร์ผ่านกล้องวงจรปิด และช่วยยิงเลเซอร์ดูแลปลาไปในเวลาเดียวกัน สวัสดิภาพความเป็นอยู่ของปลาเป็นเรื่องสำคัญมากครับ เป้าหมายของการทำประมงที่นอร์เวย์คือเลี้ยงปลาอย่างไรที่ทำให้มีความสุขและปลอดภัยที่สุดก่อนที่จะถูกนำไปเป็นอาหาร เช่นจะไม่ฉีดยาปฏิชีวนะเพื่อรักษาอาการป่วย เพราะว่าอาจจะไม่ดีกับปลา แต่ว่าจะฉีดวัคซีนป้องกันโรคตั้งแต่เล็กๆ การที่บริษัทเอกชนให้ความสนใจกับความเป็นอยู่ของปลาขนาดนี้ ไม่ได้เป็นนโยบายของบริษัทอย่างเดียว แต่ว่ากฎหมายนอร์เวย์เองก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เช่นกันนอร์เวย์มีกฎหมายเกี่ยวกับศีลธรรมสัตว์ที่ระบุไว้อย่างชัดเจน ว่าตราบใดที่ปลายังมีชีวิต บริษัทที่เลี้ยงก็มีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบความเป็นอยู่ของพวกมัน ทั้งในเรื่องของอาหาร สภาพแวดล้อม ไปจนถึงการการุญยฆาต แซลมอนที่โตเต็มวัยจะถูกวางยานอนหลับก่อนที่จะโดนตัดเหงือก เพื่อให้พวกมันจากไปอย่างสงบที่สุด นอกจากนี้ฟาร์มแซลมอนจะได้รับการตรวจคุณภาพจากทีมงานของรัฐบาลปีละ 5-6 ครั้ง เพื่อให้มั่นใจได้ว่าฟาร์มปฏิบัติตามกฎระเบียบ ส่วนที่ไหนถ้าทำผิดกฎก็มีโทษตั้งแต่ปรับเงิน ไปจนถึงสั่งปิดฟาร์ม ขึ้นอยู่กับความรุนแรง เรากลับมาที่โอเชียนฟาร์มเรือยักษ์ลำนี้กันอีกครั้งครับ ความน่าทึ่งของเจ้าเรือโจสตีนอัลเบิร์ตไม่ใช่แค่ขนาดที่ใหญ่มหึมา แต่ว่ามันยังถูกออกแบบมาเพื่อรองรับความเสี่ยงทางสภาพอากาศทุกรูปแบบ คือเรือลำนี้สามารถหมุนรอบเป็นวงกลมได้
So this is the turret, don't fall in. So this is the turret.
I'm gonna stand here. Okay.
And underneath this circular construction is the bottom plate
อืม
where the anchors are connected, right?
อืม
So the bottom plate does not move, but the ocean farm is connected to the bottom plate
อืม อืม
and turns. So it turns around this point.
อืม
So if tomorrow the weather comes from that direction, the ocean farm will turn around this point and face the weather, right?
อืม
Just like a ship.
I see.
So this is the bow, right? So tomorrow maybe it faces this direction if the wind comes that from there. Yeah.
โอเค พอฟังดูเงื่อนไขทั้งหมดในการที่จะเลี้ยงปลาที่บริเวณจุดนี้เนี่ยมันยากไปหมดเลยนะครับ ทั้งเรื่องของสภาพอากาศ ทั้งเรื่องของเทคโนโลยี ทั้งเรื่องของงบประมาณมหาศาลคำถามก็คือว่าเอ๊ะ แล้วทำไมถึงมีความจำเป็นที่จะต้องมาเลี้ยงปลาที่จุดนี้ทำไมไม่ย้ายหรือว่าขยับไปอยู่จุดอื่น ที่การทำการประมงเนี่ยอาจจะง่ายกว่านี้คำตอบก็คือว่าทางนอร์เวย์เนี่ยมีกฎระเบียบเข้มข้นมากนะครับ พื้นที่แต่ละพื้นที่นั้นถูกกำหนดเอาไว้อยู่แล้ว และพอมีการกำหนดพื้นที่เอาไว้แล้ว แต่ละบริษัทประมงเนี่ยก็ต้องทำการจัดการพื้นที่เหล่านั้นตามโควต้าให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ขอเล่าถึงบริษัท Nordlaks กันหน่อยนะครับ ในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาบริษัทแห่งนี้เนี่ยลงทุนไปกว่า 400 ล้านยูโร หรือว่า 1.4 หมื่นล้านบาท การลงทุนทั้งหมดนี้ก็ครอบคลุมทั้งเรื่องของตัวเรือนวัตกรรม และเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งมันนำมาถึงจุดเซอร์ไพรส์ที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟัง พอเราได้ถามคนจาก Nordlaks เจ้าของฟาร์มปลาเนี่ยว่าจากการลงทุนทั้งหมดปลาของ Nordlaks มีความแตกต่างจากปลาอื่นของนอร์เวย์อย่างไรบ้างคำตอบคือด้วยตัวของรสชาติมันแทบจะไม่ได้ต่างกันเลยครับ
Well, also <laughs> very hard to say. I mean, at least, I mean that this is also the reason why more and more, I guess, producers of salmon from Norway as well have ventured into either their own brands, right, or their own, or using quality assurance programs and labeling of products to guarantee different aspects of them, right? I would say it's very hard for the consumer to know, right? To taste the difference.
คำถามต่อมาคือแล้วนอร์เวย์เนี่ยลงทุนเป็นล้านๆเพื่อเลี้ยงปลาที่รสชาติก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากที่อื่นไปทำไมคำตอบมันกลับมาที่เรื่องของความยั่งยืน ความยั่งยืนที่ว่าคืออะไร 1. มันคือการเลี้ยงดูชีวิตเจ้าของปลาน้อยที่มาเป็นอาหารของเราอย่างดีที่สุด 2. เมื่อปลาสุขภาพดีชีวิตดี มันก็จะเป็นอาหารที่ดีกับตัวเรา 3. อันนี้สำคัญมากนะครับ ใน episode นี้จะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตที่รายล้อมเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ปลา มีแค่เราที่เป็นคนทานปลา แต่ว่ามันยังมีชาวประมง เจ้าหน้าที่ ยิ่งถ้ามองลึกลงไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามีเรื่องของระบบการศึกษา อาจารย์ที่สอนวิทยาศาสตร์ วิศวกรที่สร้างเรือ มีผู้คนอีกมากมายที่ประกอบสร้างอุตสาหกรรมวงจรการผลิตและบริโภคนี้ให้ยั่งยืน ผมชอบคำภาษาอังกฤษคำหนึ่งครับ คือคำว่า the means justify the ends กลิ่นความเจริญ episode นี้ น่าจะพออธิบายความหมายของมันได้ดีเลยครับ ว่าทำไมวิธีการมันถึงสำคัญพอๆกับผลลัพธ์เลย
สำนักข่าว Today ข่าว ความรู้ ดู Today